เราได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือ มีคนกำลังเดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือจากเรา ได้เวลาที่เราจะต้องไปช่วยเขาแล้ว เจ้าพระยาแมน ผมจะไปช่วยคุณเดี๋ยวนี้ <laughs> มีคนแจ้งมาว่า เจอปีศาจออกมาอาละวาดผู้คน เราจำเป็นจะต้องเดินทาง ไปช่วยเหลือผู้คนทันที <laughs> ข้าจะจับผู้คน ข้าจะจับทุกคน <laughs> เราเจอมันแล้ว เราจะต้องจัดการกับมัน เฮ้ย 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 อู้ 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 เอ้ย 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 ในที่สุด เราก็เอาชนะมันจนได้ เพื่อความสงบสุขของทุกคน เจ้าพระยาแมน